ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນທຸກທ່ານເນາະ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງໂຕແຊນແນວຄືເກົ່າເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປຫາໜໍ່ໄມ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ບ່າວໂຕ້ຊິໄປຫາໜໍ່ໄມ້ພຸ້ນແຫຼະເນາະ, ຢູ່ໃນຫ້ວຍເນາະ. ອັນນີ້ຊິເປັນໜອງປານັ້ນແຫຼະເນາະ, ກະທາງພຸ້ນກໍຊິເປັນກໍໜໍ່ໄມ້ເນາະ, ຢູ່ໃນຄັນຜາຍເລີຍ, ຄັນຜາຍຄັນໜອງເລີຍ. ແລ້ວກະຊິໄປຫາຢູ່ຫ້ວຍເນາະ, ແລ້ວກະເຮົາຊິຖືໂອກາດຖ່າຍຄລິບໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງເນາະ. ໂອເຄ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເນາະ. ຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມແດ່ເດີ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ, ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະວ່າຢູ່ນີ້ເນາະ ວິທີການຫາກິນຂອງເຮົາກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ. ຢາກກິນໜໍ່ໄມ້ກະລົງໄປຫາເອົາຢູ່ຫ້ວຍເນາະ, ຄືເຮົາບໍ່ຕ້ອງໄປຊື້ເນາະ, ຢູ່ແບບພໍພຽງນະພີ່ນ້ອງ. ຢາກກິນປາກະປາໜອງຕົວເອງກະມີເນາະ, ຕຶກແຫ ຫຼືວ່າຊິດເບັດເອົາກະໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ, ຫຼືວ່າກາງມອງກາງຕາຂ່າຍເອົາກະໄດ້ເນາະ. ຖ້າຢາກກິນຈິລໍ ຂຽດ ກົບ ກະໄປຂຸດກະໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປຫາໜໍ່ໄມ້ເນາະ. ໂອເຄ ຕອນນີ້ກະເຫັນໜໍ່ໄມ້ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ໜໍ່ໄມ້ທຳມະຊາດເດີ. ນີ້ໜໍ່ໄມ້ໃຫຍ່ ເປັນໜໍ່ໄມ້ບົງ ໜໍ່ໄມ້ບໍ່ມີຂົນເນາະ ໜໍ່ໄມ້ຕົວນີ້. ໄວ້ຕົ້ມກິນເນາະ, ຕົ້ມກະແຊບ ແກງກະແຊບ. ມີສອງຍອດ ຢູ່ກໍດຽວມີສອງຍອດເລີຍ. ໄດ້ສອງຍອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ, ເອົາໄວ້ຕົ້ມ ຕົ້ມກິນແຊບ. ເປັນຍອດນ້ອຍໆເນາະ, ຍອດນີ້ກະຊິໃຫຍ່ແດ່ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ບັນຍາກາດຢູ່ປ່າເນາະ ທຳມະຊາດບ້ານເຮົາ. ຊ່ວງໂຄວິດ-19 ເຮົາກະຂອງກິນຢູ່ຕະຫຼາດເນາະ ເຂົາບໍ່ເປີດໃຫ້ຊື້ ເພາະວ່າຊ່ວງໂຄວິດນີ້ເຂົາປິດຕະຫຼາດເນາະ. ເຮົາກໍມາຫາກິນແບບຊີ້ແຫຼະ ຫາໜໍ່ໄມ້ ຫາຂຸດຈິລໍ ຂຸດຂຽດ ຂຸດກົບ ກິນປາ ຂອງທຳມະຊາດ ບໍ່ໄດ້ຊື້ເນາະ ຢູ່ແບບພໍພຽງ. ເຂົາເອີ້ນວ່າກໍໜໍ່ໄມ້ບົງເດີອັນນີ້ ແລ້ວກໍຊິມີກໍໜໍ່ໄມ້ໄລ່. ທາງພຸ້ນເຫັນອີກແລ້ວ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງ. ໂອ້ ຍອດໃຫຍ່ເລີຍ.
ได้อีกแล้ว ได้หลายๆ เฮาก็ไปต้มกิน อยู่ในพู้นก็มีเนาะ แต่มันบ่ใหญ่ บ่เอาก็อย่า เอาตัวเป็นยอด เป็นยอดพ่นออกมาจั่งเอา
แม่ก็เอาเด้อ ช่วงนี้หน่อไม้มันก็อยากอึดแน่แล้ว
เอา
ไปเบิ่งหน่อไม้เลย
ทางนี้สิเป็นกอหน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่มันสิเป็นขนเด้อ สิมีขน มีขนสีดำๆ หน่อไม้ไร่บ่มีเนาะช่วงนี้ ถ้าเป็นหน่อไม้ไร่นี่ เวลาเฮาต้มมันสิจืดไวเนาะ ถ้าหน่อไม้บงนี่ต้องต้มโดนๆ เจออีกแล้วพี่น้อง ทางพี้จะเป็นหน่อไม้ไร่เนาะพี่น้อง นี่หน่อไม้ไร่มันสิมีขนเด้อ นี่แหละเขาเอิ้นว่าหน่อไม้ไร่เนาะ สิมีขนแบบนี้เลย
ตามเบิ่ง
หน่อไม้ไร่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งความแตกต่างเนาะ ระหว่างหน่อไม้บงกับหน่อไม้ไร่เนาะ นี่เนาะพี่น้อง คือหน่อไม้บงบ่มีขน หน่อไม้ไร่มีขนเนาะ เอาไปต้มกิน เนี่ยอยู่ในก็มี โอ้ ได้หลายเติบแล้ว ได้หลายๆ เอาไปต้มกินกับแจ่วพี่น้อง แซ่บขนาด ของธรรมชาติ มาอยู่พี้ก็มีพี่น้อง ยอดบักใหญ่เลย ทางนี้ก็มี หลายอีหลีเนาะ เป็นหน่อไม้บงเนาะ ถ้าเป็นหน่อไม้บงนี่เราต้องต้มโดนๆ มันจั่งจืด ถ้าว่าบ่จืดมันสิขมเนาะ กินก็บ่แซ่บ ขมกินบ่แซ่บเลย ทางนี้ก็มีสามยอด เอาเบิดเลย ตะปุดก็เอาโลด
แม่งตัวนี้
ได้อยู่
ได้ปะ
กอเดียวได้หกยอดพี่น้อง แต่ว่ายอดบ่ใหญ่ปานใดเนาะ นี่เป็นกกค้อ นี่จะเป็นโกนหนูเนาะ เวลาหนูมันมาอยู่มันจะมีใบตองเนาะอยู่เทิง แต่ว่าเขาเอาไปแล้วหนู เป็นหนูท้องขาวนะพี่น้อง ห้วยน้ำใสนี่เนาะ ก็ไหลไปฮอดสะหวันนะเขตเนาะ แม่น้ำตัวนี้นี่ ไหลไปฮอดสะหวันนะเขตเลย ติดกับฝั่งไทยพู้นแหละเนาะ มุกดาหาร แต่ว่าอันนี้จะเป็นสายห้วยน้อยๆ เลาะไปเรื่อยๆ ได้อีกแล้วพี่น้อง ยอดน้อยๆ ก็เอาเนาะ ไปต้มกิน นี่เทิง แม่นบ่ มันยาวแล้วได้ บ่ก็ยาวๆ แล้ว ที่หลอกกัน
เห็นไหม มันก็อยากอึดแน่เลย เข้าตลาดบ่ได้ช่วงนี้เนาะ
เขาเอาไปแล้ว มีคนหาไปแล้วเนาะพี่น้อง หน่อไม้ช่วงนี้ก็สิหายากหน่อยนึง เพราะว่าอันโควิด-19 เนาะ เพิ่นบ่เปิดตลาดเนาะ ผู้ใดก็ออกหากินแถวป่าแถวดอน มันก็เลยแบบว่าของกินแถวป่าก็หายากจักหน่อยแหละเนาะ แต่ก็ถือว่ายังพอได้อยู่ พอได้กินแลง หาหน่อไม้เนาะ เอาไว้ต้มกินมื้อแลง กินกับแจ่วแซ่บๆ
คันว่าอยากต้มก็แกงกิน
หรือว่าจะเอาไปแกง ไปต้มได้เบิดเลย โอเคเนาะทุกคน หลังจากที่เฮาได้ไปหาหน่อไม้เนาะ กะสิประมาณนี้เนาะ ตามธรรมชาติเนาะ ก็คือเฮาสามารถหาได้แบบพอเอาพอกินเนาะพี่น้อง เอามาหลายเดี๋ยวกินบ่เบิดกะสิถิ่มซื่อๆ เนาะ ก็เลยแบบว่าหาได้พอกินนั่นแหละเนาะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไผเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้อง